คนไทยถูกจับกุมตัวเพิ่มอีกหนึ่งรายในขณะที่รัฐบาลไทยยังคงเงียบกริบยังไม่มีคำตอบใดๆจากสิ่งที่เกิดขึ้น นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วี หก News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ แน่นอนฮะเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศคราวนี้ก็ มีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทย และสำคัญด้วย เริ่มต้นที่สภาวะเศรษฐกิจนะราคาน้ำมันขึ้น คาด โอเปก พลัส นะครับลดกำลัง ผลิตเพิ่มหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดบวกทองคำนั้นปรากฏว่าตอนนี้ขยับลงนะครับในขณะที่เราฟังข่าวดีโจไบเดนใกล้จะบรรลุข้อตกลง กับกลุ่มฮามาสมีการปล่อยตัวประกันแลกกับ การพักรบ ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาเชื่อว่าข้อตกลงการปล่อยตัวประกัน ในกาซาได้ข้อสรุปแล้วนะครับหลังจากที่ กาตาร์นะครับเป็นตัวกลางในการเจรจากับนักรบฮามาสเพื่อปล่อยตัวประกันบางส่วนแลกกับการพักการสู้รบ ในขณะที่มีการเอาคืนนะกบฏฮูตีแพร่คลิปเย้ย นะครับวินาทียึดเรือสินค้าในทะเลแดงนะครับกร้าวเรืออิสราเอลคือเป้าหมายอันชอบธรรม เรือรบต่างๆของอิสราเอลคือเป้าหมายโดยชอบธรรมจากคำเตือนของกบฏฮูตีในเยเมนนะครับคำประกาศกร้าวที่เกิดขึ้นหลังจากที่พวกเขาได้ทำการยึดเรือลำหนึ่ง ที่มีความเกี่ยวข้องกับอิสราเอลซึ่งเท่ากับเป็นการขยายขอบเขตสถานการณ์ความตึงเครียดในสงครามกาซา เจอกันในอิสราเอลนะครับอิหร่านก็เปิดตัวขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกใหม่ นะครับท่ามกลางสงครามยิว กับฮามาส อิสราเอลนะครับมีการเปิดตัวเวอร์ชันใหม่ของสิ่งที่พวกเขาอวดอ้างว่าเป็นขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก ศักยภาพบินหลบหลีกด้วยความเร็วสูงในการหลีกเลี่ยงระบบอาวุธป้องกันภัยทางอากาศ อวดโฉมขึ้นท่ามกลางสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางอันเนื่องมาจากสงครามระหว่างอิสราเอลกับนักรบฮามาส ที่อิหร่านนั้นมีการหนุนหลัง นะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจฮะคนสหรัฐอเมริกาไม่พอใจโจไบเดน รับมือวิกฤตอิสราเอลกับฮามาสฉุดคะแนนนิยมต่ำสุดนับตั้งแต่เป็นประธานาธิบดีเป็นต้นมา คะแนนนิยมของโจไบเดนแตะระดับต่ำสุดนับตั้งแต่ประธานาธิบดี นะฮะคนอื่นๆเป็นต้นมา ด้วยผู้ที่มีสิทธิ์ออกเสียงของสหรัฐอเมริกามากกว่าครึ่งไม่พอใจ กับแนวทางที่เขา รับมือกับวิกฤตความเชื่อมั่น ระหว่างฮามาสกับอิสราเอลอ้างอิงจากโพลของสำนักข่าว เอ็น บี ซี News นะครับที่มีการยืนยัน นะครับในขณะที่เพื่อนบ้านระทึกเกาหลีเหนือ แจ้งญี่ปุ่นปล่อย ดาวเทียมสอดแนมครั้งที่สามในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เกาหลีเหนือแจ้งให้รัฐบาลญี่ปุ่นทราบล่วงหน้าเกี่ยวกับกำหนดการปล่อยดาวเทียมสอดแนม ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนถึง หนึ่ง ธันวาคมซึ่งถือว่าเป็นความพยายามครั้งที่สามของโสมแดงในปีนี้ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากโตเกียวแล้วก็โซลว่าเกาหลีเหนือจงใจฝ่าฝืน คำสั่งห้ามของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ยามชายฝั่งญี่ปุ่นระบุว่าเกาหลีเหนือได้แจ้งการยิงจรวดส่งดาวเทียมขึ้นสู่อวกาศ ซึ่งเป็นเส้นทางผ่านทะเลเหลืองนะครับและทะเลจีนตะวันออกขณะที่สภาความมั่นคงและความปลอดภัยทางทะเลของเกาหลีใต้ได้ประกาศเตือนชาวเรือให้ระมัดระวัง ความเสี่ยงในพื้นที่ดังกล่าวแล้วนะครับเกาหลีเหนือพยายามที่จะส่งสิ่งนี้ที่อ้างว่าเป็นดาวเทียมสอดแนม ขึ้นสู่วงโคจรแล้วสองครั้งในปีนี้ซึ่งประสบกับความล้มเหลวนะครับความเคลื่อนไหวล่าสุดของเปียงยางเรียกเสียงประณามทันควันจาก นายกรัฐมนตรีฟุชิโอะคิชิดะนะครับแห่งญี่ปุ่นซึ่งมีคำสั่งให้กองกำลังป้องกันตนเองเตรียมพร้อมป้องกันภัยทางอากาศซึ่งรวมถึงเรือพิฆาตติดตั้งระบบ เอจิสนะครับและขีปนาวุธ Patriot PAC ทรี ให้พร้อมกับสถานการณ์ไม่คาดฝันที่อาจจะเกิดขึ้นด้านกลาโหมของเกาหลีใต้ ระบุว่า กำลังเฝ้าติดตาม แผนการปล่อยดาวเทียมของเกาหลีเหนืออย่างใกล้ชิดซึ่งครั้งที่ผ่านๆมานะฮะจะเกิดขึ้นในช่วงเช้ามืดของวันแรก ในกรอบเวลาที่โสมแดงแจ้งเตือนไปยังเพื่อนบ้านและมีความเป็นไปได้ที่ความพยายามครั้งที่สามจะประสบความสำเร็จ ในขณะที่มีความหวังคนไทยกลับบ้านนะฮะผู้ไทยขออภัยฮะผู้นำกลุ่มฮามาสใกล้บรรลุข้อตกลงหยุดยิง กับอิสราเอลมีลุ้นปล่อยตัวประกัน ผู้นำกลุ่มฮามาสมีการเปิดเผยว่าทางกลุ่มใกล้บรรลุข้อตกลงหยุดยิงกับทางอิสราเอลแม้กองทัพยิวยังคงเดินหน้าโจมตีในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่อง ขณะที่กองกำลังติดอาวุธฝั่งปาเลสไตน์ก็ยิงจรวดข้ามไปยังฝั่งอิสราเอลอยู่ก็ตามนะครับ ผู้นำกลุ่มฮามาสอิสมาอิลนะครับระบุในถ้อยแถลงว่าสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับให้สัมภาษณ์นะครับว่าเจ้าที่ฮามาสใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงหยุดยิงกับฝ่ายอิสราเอลและทางกลุ่มได้แจ้งคำตอบให้คณะผู้เจรจาของกาตาร์ทราบแล้ว แม้ถ้อยแถลงดังกล่าวจะไม่มีรายละเอียดมากนัก เจ้าที่ฮามาสคนหนึ่งยืนยันกับทางสถานีโทรทัศน์อัลจาซีราว่าขบวนการเจรจาในตอนนี้มุ่งเน้นในเรื่องของระยะเวลาการหยุดยิงการจัดส่งการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเข้าไปยังกาซาและแลกเปลี่ยนตัวประกัน ชาวอิสราเอลกับ นักโทษปาเลสไตน์ที่ถูกคุมขังในเรือนจำยิวทั้งสองฝ่ายเตรียมจะมีการปล่อยตัวประกันเป็นหญิงและเด็กออกมาก่อนโดยรายละเอียดนั้นรัฐบาลกาตาร์จะเป็นผู้แถลง ซึ่งพบว่าคนไทยถูกจับกุมตัวเพิ่มอีกหนึ่งราย ในขณะที่ผู้นำอิหร่านร้องเหล่าชาติมุสลิมนะครับตัดความสัมพันธ์อิสราเอลลงโทษสังหารผู้คนในฉนวนกาซา ผู้นำสูงสุดของอิสราเอลนะครับเรียกร้องบรรดามุสลิมทั้งหลายตัดความสัมพันธ์ทางการเมืองกับอิสราเอลอย่างน้อยก็ชั่วคราวระยะหนึ่งอย่างจำกัดการตอบโต้กรณีก่ออาชญากรรมสังสังหารผู้คนในฉนวนกาซาสื่อมวลชนแห่งรัฐได้มีการรายงานหลายสัปดาห์หลังจากที่ เขาได้เรียกร้องให้ชาติอิสลามนะครับกำหนดมาตรการปิดกั้นด้านน้ำมันและก็อาหารของอิสราเอล ในขณะที่สื่อของอิสราเอลมีการตรวจสอบตำรวจพบฮอของกองทัพยิงเข้าใส่ นักเที่ยวในเทศกาลดนตรีคิดว่าเป็นพวกฮามาส สื่ออิสราเอลอ้างผลการสอบสวนตำรวจที่พบว่าฮอลำหนึ่งของกองกำลังป้องกันอิสราเอลนะครับมีการยิงใส่ พลเรือนนักท่องเที่ยวในเทศกาลดนตรีซูเปอร์โนวา ระหว่างที่พวกฮามาสบุกโจมตีเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคม ขณะที่ตำรวจอิสราเอลออกมาแถลงปฏิเสธพร้อมย้ำเตือนสื่อในประเทศ ให้รายงานข้อมูลอย่างรับผิดชอบ นะครับในขณะที่ภูเขาไฟในปาปัวนิวกินีได้มีการประทุขึ้น ชาวบ้านอพยพหนีแล้วก็มีการยกเลิกเที่ยวบินทั้งหมด ชาวบ้านบนเกาะห่างไกลของปาปัวนิวกินี เตรียมทิ้งบ้านเรือนอพยพไปยังสถานที่ปลอดภัยการปะทุของภูเขาไฟ ทำให้ท้องฟ้าถูกปกคลุมไปด้วยเถ้าถ่านและยกเลิกเที่ยวบินบางส่วนแล้วนะครับ ในขณะที่สื่อตะวันตกจับตาประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ใช้ข้ออ้างสอบคอร์รัปชันยังคงเดินหน้ากวาดล้างทั้ง ซี อี โอ ยักษ์ใหญ่และนายพลระดับสูงในกองทัพของจีน สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานรัฐบาลจีนยังคงเดินหน้ากวาดล้างทั้ง ซี อี โอ บริษัทเอกชนชื่อดังล่าสุดประธานบริษัทการลงทุนอุตสาหกรรมเซี่ยงไฮ้เช่าชุนนะครับบรรดานายพลจากบริษัท พัฒนาอาวุธจีนของคณะกรรมการกองทัพ กองทัพกลางจีน และกองกำลังจรวดมิสไซล์จีนโดนจับกุมโดยใช้ข้ออ้างนะครับตรวจสอบคอร์รัปชัน บังหน้า เชิงปรากฏการณ์ตอนนี้ในเรื่องของ ยูเครนนะครับ นายทหารของฝั่งยูเครนก็ออกมายอมรับว่าเขานั้นกำลังประสบกับความพ่ายแพ้ ในขณะที่กระแสข่าวว่าเซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนกำลังจะถูกปลด จากการเป็นประธานาธิบดีเพราะเกิดความไม่พอใจนะครับจากบริการทางทหารของเขาที่ประสบกับความล้มเหลว ในขณะที่สถานการณ์สงครามที่เกิดขึ้นในพม่ายังคงมีการกวาดล้างชนกลุ่มน้อยอย่างต่อเนื่องนะครับและชนกลุ่มน้อยก็มีการลุกฮือกันทั้งประเทศเพื่อทำการต่อสู้กับผู้นำทางทหารตอนนี้พม่ากลายเป็นสมรภูมิของสงคราม ในขณะที่อิสราเอล ปรากฏว่ายังคงมีการสู้รบกันต่อเนื่องสหรัฐอเมริกานะครับปฏิเสธที่จะให้มีการหยุดยิงในระยะแรกก่อนหน้านั้น ยู เอ็น หรือองค์การสหประชาชาติก็เรียกร้องให้มีการหยุดยิงนะครับและหยุดทำการโจมตีฉนวนกาซาแต่สหรัฐปฏิเสธ สหรัฐก็ปฏิเสธอีกนะครับว่าเป็นผู้สนับสนุนให้กับ อิสราเอลในการโจมตี ในฉนวนกาซาในขณะที่อิหร่านก็เรียกร้องให้ชาติมุสลิมเล่นงาน นะครับอิสราเอลอย่างเต็มรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการตัดความสัมพันธ์ตัดการสนับสนุนเรื่องของเสบียง ตอนนี้มุสลิมกำลังรบเองคนฝั่งสหภาพยุโรปก็กำลังรบกันเองในสหรัฐอเมริกา คนอเมริกันแสดงความไม่พอใจประธานาธิบดีโจไบเดนในการบริหารสถานการณ์ในอิสราเอลทำให้คะแนนนิยมเขาตกต่ำที่สุดตั้งแต่เป็นประธานาธิบดีเป็นต้นมาครับที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยการเจรจาที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็มีการเจรจาหยุดยิง นะครับการเจรจาหยุดยิงทั้งอิสราเอลกาตาร์นะครับแล้วก็สหรัฐอเมริกายอมรับตรงกันฮะจะมีการหยุดยิงชั่วคราวแต่มีเงื่อนไข ว่าจะต้องมีการปล่อยตัวประกันและต้องมีการสนับสนุนเสบียงต่างๆไปให้กับกลุ่มฮามาสด้วย นั่นหมายถึงว่าอาจจะมีส่วนทำให้คนไทยสามารถได้กลับมายังประเทศไทยแต่ที่แน่ตอนนี้คนไทยถูกจับกุมตัวเพิ่มอีกหนึ่งรายในขณะที่รัฐบาลไทยยังคงเงียบกริบยังไม่มีคำตอบใดๆจากสิ่งที่เกิดขึ้น นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
จะกี่พันปีก็มีเรื่องราวเล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้องแผ่นดินไว้ให้ลูกหลาน ทุกพระองค์ต้องทรงงานหนัก ต้องเป็นหลักให้ไทยทั้งมวลต้องรบราคาฟันเพื่อชาติพ้นภัย ต้องทำลายศัตรู ออกเดินทางท่องไป แม้อันตรายร้อยพัน ต้องฝ่าฟันเพื่อคนข้างหลัง ยังอยู่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชาช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอ พระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เมืองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดกาล